สวัสดีครับ พบกับช่อง The Gang GameCaster ฝากเพื่อนๆ กดติดตามที่ปุ่มนี้ แล้วกดกระดิ่งที่ตรงนี้ อย่าลืมปรับทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร
สวัสดีครับพบกับช่อง The Gang GameCaster นะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม MineCraft กันอีกแล้ววู้คือทุกอย่างผมเราเป็น Resource Pack ที่เหมือนจริงมากที่สุดนะ เราอันดับแรกเราจะสร้างอะไรเดี๋ยววันนี้ วันนี้เราสร้างอะไรเดี๋ยวทุกคนเอ่ออืม สร้างอ่าสวนสนุกไหมเออได้ได้สวนสนุกได้สวนสนุกอันดับแรก อันดับแรกเลยรางรถไฟใช่ใช่เอ้ยเดี๋ยวเราสร้างรางรถไฟที่ยาวที่สุดดีกว่า แล้วต่อไปเราจะให้เพื่อนๆเรามาเล่นนะ อันดับแรกเราต้องหาบล็อกที่ สนุกสนุกกันเดี๋ยวนะ เอออะไรเดียนี่แล้วกันเป็นรางรถไฟ รางอยู่ไหน อันนี้พระเอกของเราเลยก็คือรางรถไฟ เอาซุปเปอร์เร็วเลย มา อ่า อันนี้อันนี้ อ่ะไป เราต้องสร้างแบบว่าให้ อ่า ให้สูงสูงนะคะอันดับแรกเราจะสร้างเตี้ยๆก่อน แล้วค่อยๆขยับไปเรื่อยๆ มา คือทุกอย่างคือจะเป็นเร็วสลับช้านะ ให้ให้เขาเรียกว่าอะไรอะให้เขาแบบว่าให้เขาคิดคิดผิดไปก่อนนะ มาทุกคนแล้วให้เขามาแบบว่าทางนี้นะ นี่ตีโค้งมาแล้ว มา นี่สร้างเป็นอุโมงค์นะทุกคน อุโมงค์ของเราจะสร้างเป็นสีอะไรดี อุโมงค์ของเราเป็นเรนโบว์นะทุกคนไป อันดับแรกสีแดง ผมไม่ค่อยชินนะ เพราะว่าสร้างมอดนี้มาก็คือแบบว่าใช้เลย ไม่ได้รอก่อน ต่อไปสีอะไร สีส้มเหรอ อ่า ต่อไปสีเหลือง นี่ผมทำสีมั่วๆนะ มันไม่ใช่เรนโบว์ทุกคน มันคือแบบว่าสีอะไรก็ไม่รู้มาผสมกันมั่วๆ อ่า แล้วเราก็ปิดด้วยสีเขียวแล้วกันนะ เพราะว่าขี้เกียจเปลี่ยนบล็อกแล้ว แล้วก็สร้างรางเลยนะทุกคน เอาเร็วๆเลย อ่าฮะ แล้วก็มาทางนี้ จะสร้างเป็นเนินสูงๆเลยนะ เดี๋ยวเราใช้ขวานมาตัดไม้ออกนิดนึงนะ แล้วก็เป็นช้าๆก่อนช้าเอ้ยเอาเร็วๆ แล้วค่อยตอนตอนลงจะช้าได้ นี่ อันนี้คือจุดเริ่มของเรานะทุกคน นี่จุดเริ่ม สตาร์ท นี่ นี่เราต้องวางบล็อก redstone นะ มาวางบล็อก redstone ไม่ต้องถามแล้วว่าวางทำไม เพราะว่าวางจะได้ เพิ่มความเร็วนะอ่าฮะ แล้วเราก็วิ่งมาทางนี้ วิ่งมาเสร็จ ก็ มาทางนี้ต่อ ต่อเสร็จปุ๊บเราก็ ลงมาใช่ไหมตอนตอนลงเราก็จะปักตรงนี้เพิ่ม เอาตอนตอนตอนนี้ดีกว่าก็ปักลงมา ใช่ทุกคนเราต้องทำอย่างนี้ อันนี้ทำยังไงดีอะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงอย่างนี้อย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็ อ่า มาทางนี้นะ มาเลย แล้วก็ไป เออ เราไปทำยังไงดีให้มันเป็นอย่างนี้อ่ะอ่าฮะ แล้วก็มาทางนี้ ยกยักษ์มา ยกยักษ์มาเสร็จแล้ว แล้วก็หมุน มาทางนี้ มาทางนี้ เรื่อยๆเลยนะ เดี๋ยวส่วนช้า เอาตรงนี้ นี่ก็จะต่อมา เยอะๆ ผมอยากทำแบบว่าให้มันตีลังกาอยู่บนฟ้าด้วย แต่มันน่าจะยากอยู่ อันนี้เริ่มสู่ชั้นที่สองแล้วมา ตรงนี้ถ้าเป็นมุมหักเราต้องใช้รางธรรมดานะ เพื่อเป็นอย่างนี้ แล้วก็ต่อมาต่อมาเรื่อยๆ ใช้นี้หักเข้ามาทางนี้ แล้วก็ต่อไป เราขอลองเล่นดูก่อนนะทุกคน มาหนึ่งสองสามไปเลย นี่นะผมลืมวางบล็อก redstone ตรงนี้ ไปแล้วจ้า โอ้โห โอเค ถือว่าได้ พอตกลงมาเสร็จปุ๊บ ต้องดูก่อนว่ารางจะตกลงทางไหน อ๋อไม่ใช่ทางนี้สิ เพื่อน อุ้ย อุ้ย สลามนั่งรถไฟ โอ้โห
Wow.
งั้นเดี๋ยวเราขอปรับโหมดเป็นปลอดภัยกันนะ เพชรฟู ไป เราต้องนั่ง เราต้องลอง ลองขับก่อนนะ อ๋อ โอเค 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 ตกลงมาทางตรงนี้ อ่าฮะ มาได้เวลาสนุกแล้วทุกคน ต้องมาทางนี้นะ แล้วก็เป็นไฟ ตรงนี้ ดิ่งลงบล็อกนี้เลย เราสามารถวางอะไรอุดได้ไหม อ่ะ ผมขึ้นไม่ได้ นี่นะครับทุกคน ตอนนี้เราก็ก็จะมาแบบว่า อ่า ผมเพิ่งลองเมื่อกี้ว่ามันวางน้ำในอันนี้ได้ ผมก็เลยจะทำเป็น water park นะ คือแบบเป็นรางรถไฟในน้ำ ใต้น้ำไป เราก็จะวางอันนี้ก่อนนะ แล้วค่อยวางน้ำทีเดียว อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบตก มาทุกคน นี่เป็น water park ใต้น้ำแบบมหาสนุกเลยนะ ไอ้มหาสมุทร เออ ใช่ใช่ใช่ มหาสมุทร จะไปสักพักหนึ่งก่อนแล้วค่อยให้ขึ้นมา โอเค มันต้องเป็นอย่างนี้ อันนี้จะเป็นธรรมดานะ นี่ทุกคนเราก็จะต่อมาอย่างนี้ ผมไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะ นี่แล้วก็ว่ายมา มาทางนี้เสร็จ ปึ๊บแล้วก็ต่อมาอย่างนี้ อ่าอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็จะทำทางขึ้นให้เขานะ อาจจะใช้เวลาสร้างแบบนานอยู่นิดนึงนะพอสมควรมาทุกคนนี้เราสร้างทางกั้นนะ ไม่ให้เขามองเห็นโลกภายนอก มาได้เวลาวางน้ำ เอ้ยเดี๋ยวเราทุบออกก่อนแล้ววางน้ำทีเดียว นี่นะทุกคนเราจะวางน้ำนะ นี่ อย่างสวยใต้น้ำโอ้โห ว่ายมาแล้ว ตรงตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย คือตรงนี้เราก็จะมาทางนี้นะ ไม่เหลือช่องอากาศหายใจ ไม่เหลือช่องให้หายใจนะทุกคนเราจะวางแบบตึงๆ อ่าฮะ แล้วเราก็จะมาวางตรงนี้อีกหนึ่งรอบ ไป ทุกคนนี้เราจะบอกสัญญาเขานะว่าอันนี้ต้องมีเกี่ยวกับน้ำแน่นอนใช่ใช่ใช่ นี่นะนี่ก็คือแบบว่าเป็นกำแพงน้ำอย่างสวย แล้วพอมาทางนี้เสร็จแล้วเราก็มาทางนี้นะ อ่าฮะขอลองเล่นหน่อยละกัน ดูซิว่าจะสนุกแค่ไหนอันนี้คือเป็นเลเวลง่ายๆก่อนไป โอ้โหมาแล้วมาแล้ว อย่างนี้นะแล้วเราก็ไปไปอีกยัดเยอะนานๆ ไปเสร็จแล้วเราก็ ตกลงมาปุ๊บ ก็คือมาใต้ดินนะ นี่อันนี้คือด่านเกี่ยวกับน้ำนะผมจะใบให้เขา ให้เขาดูบรรยากาศ เดี๋ยวเราจะวาง redstone ไปด้วยนะคือดู map ไปทุกคนเดี๋ยวเราขอวางอันนี้นะแล้วเราก็ไป ยังอืดเลยอ่ะ เดี๋ยวเราตัดภาพตอนที่ผมวาง redstone อะไรเสร็จแล้วนะไป นี่นะครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอ่าเราวาง redstone แล้วนะใต้น้ำด้วยคือแบบเป็นทางเร็ว นี่ให้ดูเลย อาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะ นี่ฮะ แล้วต่อไปสร้างอะไรอีกเดีย ผมคิดว่าผมจะสร้างเป็นทางยาวๆนะ แล้วก็มาทางนี้นะ ผมคิดว่าเออน่าจะเรียกว่าอะไรอ่ะ น่าจะได้อยู่นะ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะทำเป็นแบบว่าทางนะ แล้วก็ขึ้นมาผมอยากรู้ว่าถ้าวางบล็อกอันนั้นอะอะไรสักอย่างหนึ่งผมจำไม่ได้ละจำชื่อมันไม่ได้ มา แล้วก็วางทางรถไฟไปแบบยาวๆ เดี๋ยวหาบล็อกที่ผมพูดกันนะมันอยู่ไหนอ๋อนี่ไง อยากรู้ว่าถ้าตกไปมันจะเด้งเปล่าอะ มาแล้วคนเดี๋ยวเราจะ มาเริ่มใหม่อีกรอบหนึ่ง เราจะดูซิว่ารอบนี้มันจะได้ไหมไปเลย เข้าอุโมงค์เสร็จปุ๊บเราก็มาทางนี้นะ แล้วก็มายึกยักยึกยักตรงนี้ แล้วก็ไปภูเขา redstone ก็ตกลงมา โอ้ใต้น้ำเอ้ยไม่ใช่ใต้น้ำอันนี้ใต้ใต้อะไรสักอย่างนึงผมจำชื่อไม่ได้ละเมื่อกี้คิดชื่อออก แล้วก็มาทางนี้นะ มานะคนแล้วก็มาทางนี้เสร็จปุ๊บ มา ก็ตกลงมาเสร็จ ตกมา โอ้โห รัวๆ มาใต้น้ำนะ โอ้โห ใต้น้ำแบบว่า อย่างสวยเลยทุกคน อ้าว เอ้ย มันเป็นทางขาดได้ไง อันนี้ไง มานะเราก็มาทางนี้เสร็จ แล้วก็มาทางนี้เสร็จปุ๊บ โอ้ย อย่างช้าเลย มาตรงนี้เราต้องเพิ่มความเร็วนะ เพราะว่ามันช้าไป มาแล้ว ก็มาทางนี้เสร็จ มาเรื่อยๆ มายาวๆ ถ้าเราตกตรงนี้มันจะเด้งเปล่าทุกคน ผมไม่รู้อ่ะ เอามันไม่เด้งใช่ไหมทุกคน โอเค ไม่เด้งก็ไม่เด้ง ทุกคนเดี๋ยวเรามาต่อ อี พี สองนะ โอเคไหม เพราะว่าอีกเยอะเลย ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย